สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาเจอกันอยู่ที่สาขาจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะคลิปนี้มีเมนูซอยจุ๊เวอร์ชันอัปเกรดมาฝากตอนครับผมนี่ครับเนื้อสะโพกโบกดากมาใหม่ๆสดๆนะครับเนาะนี่ครับเฟียนวมๆเลยครับอ่อนอวยสวยครับผมลมปุ๊บปาดปั๊บนี่ครับคำเมืองคิงนี่ยังอุ่นๆเนาะครับเนาะพูดนะเนื้อเนืดๆติดมีดติดเขียงดีขนาดครับโอ้ยเด้งดึงๆเลยครับผมสำหรับสาขาอุดรในตอนนี้เปิดทำการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับพี่น้องท่านผู้ชม เนื้อใหม่ๆสดๆจังสิครับมื้อละสี่ยกสี่รอบเลยครับหกโมงเช้าเที่ยงวันหกโมงเย็นแล้วก็ห้าทุ่มนะครับ นี่ครับอยากกินลาบก้อยที่เป็นมากก็ลาบก้อยเรียนเชิญมาลองลิ้มชิมรสกันได้ครับผมสำหรับเมนูที่กำลังเฮ็ดอยู่นี่ครับอยู่ในเล่มเมนูมีชื่อว่าจุเจแปนนะครับนี่ครับเฮาก็สิเอาเนื้อส่วนต่างๆหลากหลายส่วนนะครับเอามาซอยเอามาหั่นร่วมกันครับเฮ็ดเป็นซอยจุนะครับ แต่ละชิ้นส่วนก็จะมี texture รสสัมผัสแตกต่างกันครับคือจั่งเนื้อสะโพกบวกด่างก็จะเป็นเนื้อชิ้นส่วนที่มีความ lean นะครับนะบ่ค่อยมีมันแทรกมีความแก่นมีความเด้งของเนื้อค่อนข้างสูงนะครับ นี่ครับใสๆปิ๊งๆสิเลยครับ นอกจากสิเอามาหั่นเป็นแผ่นๆแล้วก็เอามาหั่นเป็นลูกเต๋าพร้อมครับนี่ครับเฮ็ดเป็นตอนโคโลเคเลผสมกันไปนำนะครับเนาะเพื่อให้ได้สัมผัส texture แก่นๆเด้งๆแบบเต็มที่นะครับเมนูก้อยโคโลเมนูงัวน้อยเกือกต้มก็หั่นแบบเดียวกันนี่เลยครับผู้ใดแข้วดีๆแนะนำเลยครับผมได้สัมผัสความนุ่มเด้งความสดความฉ่ำความแก่นของเนื้อแบบเต็มๆเลยครับเมนูนี้ก็สิมีทั้งเนื้อทั้งเครื่องในประกอบกันนะครับเนื้อก็ใส่หลายส่วนเครื่องในก็ใส่หลายอย่างนะครับเนาะสำหรับเนื้อชิ้นส่วนต่อไปครับสันในครับพี่น้องท่านผู้ชมนี่คือเนื้อที่ พลอยหรือว่าหย่ำง่ายที่สุดในตัวงัวแล้วครับผิวสัมผัสมัดกล้ามเนื้อของเนื้อส่วนนี้ครับมันสิเกาะกันอยู่แบบหลวมๆนะครับคือจั่งเฮาหั่นไปเนี่ยสังเกตได้เลยว่าเนื้อมันสิแตกออกมาเป็นเม็ดๆเลยนะครับคันแม่นไปซูนหรือว่าดึงออกจักหน่อยนี่ครับยี่ออกจักหน่อยนี่ครับหลุดออกจากกันได้เลยครับผมซึ่งการที่เส้นใยเนื้อมันเกาะกันแบบหลวมๆสิครับก็เลยเฮ็ดให้เนื้อส่วนนี้มันนุ่มครับผมเวลาหย่ำนะครับเอาลิ้นดันๆซื่อๆครับบ่ทันได้แขวบดลงไปอยู่ครับมันก็แทบสิเฮ็ดให้เนื้อส่วนนี้สามารถแหลกหรือว่าแตกเป็นชิ้นน้อยๆได้เลยครับซึ่งถ้าเกิดว่าเฮ็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆหรือว่าเอาไว้เรียงแปะไว้คือหมู่ก็อาจสิเฮ็ดให้เนื้อมันเสียรูปทรงได้นะครับเนาะเฮ็ดให้มันฉีกขาดออกจากกันได้บ่าวบอยก็เลยนำมาม้วนๆสิครับกลายเป็นคล้ายๆกลีบดอกกุหลาบจังซี่เลยครับสำหรับภาชนะที่ใส่เสิร์ฟเมนูนี้นะครับก็ทำมาจากไม้นะครับรองพื้นด้วย น้ำแข็งนะครับเนาะเพื่อรักษาอุณหภูมิของเนื้อให้สดใหม่ตลอดการรับประทานครับและเพื่อเป็นการป้องกันบ่ให้เนื้อสัมผัสกับน้ำแข็งโดยตรงนะครับเดี๋ยวสิเสียรสชาติครับก็เลยหั่นกะหล่ำเป็นฝอยๆไปวางโรยหน้าไว้ครับผมแล้วจั่งเอาเนื้อที่เฮาหั่นที่เฮาซอยไปวางไว้บนกะหล่ำอีกเทื่อนึงนะครับเพิ่มมิติสีสันให้กับจานเสิร์ฟเมนูนี้ครับผมและที่เห็นกำลังหั่นอยู่ตอนนี้ครับเนื้อส่วนนี้คือเนื้อส่วนลำเทียนนะครับเนาะหรือว่าเนื้อขาลังครับเป็นเนื้อที่บ่มีไขมันมีความแก่นมีความแน่นคล้ายๆกันเลยครับกับเนื้อสะโพกแตกต่างกันตรงที่ตรงนี้เนื้อมันสิซีดกว่าเนื้อสะโพกนะครับเนาะบางมองบางที่เอิ้นเนื้อส่วนนี้ว่าเนื้อก้อนส้มนะครับสาเหตุที่เอิ้นว่าเนื้อก้อนส้มก็คือเนื้อส่วนอื่นๆมันเป็นสีแดงหมดครับมีอันนี้ซีดกว่าหมู่ออกไปทางเป็นสีส้มนะครับเนาะมัดกล้ามเนื้ออยู่นำกันอ้อมข้างอ้อมเอวเป็นสีแดงสดเบิดนะครับเนาะมีเพิ่นนี่อยู่ ชิ้นส่วนเดียวครับที่สีซีดสีจางกว่าหมู่นะครับเนาะสาเหตุหลักๆคือเนื้อส่วนนี้มันบ่อมเลือดนั่นแหละครับและมันก็เฮ็ดให้รสสัมผัสมันแตกต่างจากเนื้อสะโพกก็คือเนื้อสะโพกมันสิมีความมันวาวฉ่ำกว่านะครับเนาะมันก็เลยให้ texture ที่นอกจากสิแก่นสิแน่นแล้วให้ความนุ่มเด้งนำครับแต่ว่าเนื้อขาหลังนี่ครับมันสิให้ความรู้สึกแบบแก่นแน่นแบบแห้งๆแบบ clean ๆนะครับเนาะและที่กำลังหั่นอยู่ตอนนี้นะครับตอนยาวลาดฟาดว่าหั่นนี่ครับหั่นออกมาเป็นชิ้นจังซี่นะครับคือเนื้อสันนะครับอยู่ขนาบข้างสองข้างของกระดูกสันหลังงัวนะครับเนาะก็คือตัวนึงสิมีอยู่สองเส้นว่าต่อไปมีแบบว่าหั่นนี่สองเส้นครับเนื้อส่วนนี้ก็มีความนุ่มนะครับความพลอยหย่ำง่ายคล้ายๆกันกับเนื้อสันในแหละครับแต่ว่าสิบ่ได้พลอยปานนั้นเนาะครับเนาะเนื้อในส่วนนี้มันเกาะกันแน่นกว่าครับผมถือคมมีดเฉือนหั่นแล้วบ่ถึงกับรุ่ยครับ texture หรือว่ารสสัมผัสอยู่กึ่งๆระหว่างสันในกับเนื้อสะโพกโบกดากนะครับเนาะด้วยความที่มันนุ่มนี่ครับมันก็เฮ็ดให้เนื้อบ่ค่อย firm นะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปแปะไว้มันมักสิเสียรูปทรงง่ายครับชิ้นส่วนนี้ก็เป็นอีกชิ้นส่วนนึงครับที่บ่าวบอยสิเอามาทำการวางซ้อนกันแล้วก็เอามาม้วนเป็นคล้ายๆดอกไม้นะครับเอาไปประดับประดาไปในโตความนะครับเนาะเนื้อสันนี่ก็เป็นชิ้นส่วนสารพัดประโยชน์นะครับสามารถเอาไปเฮ็ดทดแทนชิ้นส่วนอื่นได้แทบจะทุกเมนูเลยครับทั้งดิบทั้งสุกทั้งปิ้งทั้งย่างทั้งลวกทั้งจุ่มทั้งต้มนะครับเนาะสำหรับชิ้นส่วนต่อไปนะครับก็คือเนื้อลูกบักพร้าวนะครับเนาะเป็นมัดกล้ามเนื้อที่อยู่ในขานะครับมีลักษณะเป็นก้อนกลมๆลี่ๆครับเป็นผิวสัมผัสด้านนอกเป็นเนียนๆนะครับเป็นคือจังหน่วยบักพร้าวเลยว่าต่อไปเพิ่นเลยเอิ้นว่าลูกมะพร้าวนะครับเนื้อส่วนนี้เฮ็ดลาบก้อยดีๆครับมันบ่ค่อยมีเอ็นบ่ค่อยมีมันบ่ค่อยมีพังผืดนะครับเนาะมีความเหนียวหนืดค่อนข้างสูงครับเรียกได้ว่าเหนียวหนืดที่สุดในโตงัวเลยก็ว่าได้ครับชิ้นส่วนนี้ครับเรื่องติดมีดติดเขียงนี่ยกให้เพิ่นเลยครับ texture หรือว่ารสสัมผัสสิอยู่กึ่งๆระหว่างเนื้อสันกับเนื้อสะโพกโบกดากนะครับเนาะสิบ่แก่นส่ำเนื้อสะโพกแต่ว่าก็บ่ได้พลอยส่ำเนื้อสันนอกครับหั่นแล้วซอยแล้วชิ้นเนื้อสิมีความ firm กว่าเนื้อสันนอกอยู่ครับอยู่โตอยู่ทรงได้ดีกว่าอยู่ครับแต่ว่าชิ้นส่วนที่จะต้องได้วางแปะมันมีหลายแล้วครับพวกเครื่องในหมู่นี้สิได้แปะเกือบทั้งหมดนะครับเนาะบัดนี้เนื้อส่วนนี้ก็เลยต้องเอามาม้วนคือกันครับนี่โดยความที่มัน firm นะครับเนาะนี่ครับอยู่โตอยู่ทรงอยู่ติ๊กเลยครับเป็นดอกตูมว่าต่อไปซุ่มลงไปก่อนเป็นดอกบานครับบัดนี้มามากันในส่วนของเครื่องในครับผมนี่ครับตับครับพี่น้องท่านผู้ชมใหม่ๆสดๆเหลี่ยมผาบๆเลยครับอันนี้เป็นตับย่อนหรือว่าตับต่อหรือว่าติ่งตับนะครับเนาะหรือว่าตับอ่อนแหละครับอันเดียวกันครับผมตับส่วนนี้สิมีความเด้งความแน่นความกรอบนะครับเนาะหลายกว่าส่วนตับที่มันเป็นตับชิ้นส่วนหลักหรือว่าตับใหญ่ครับชิ้นส่วนเนื้อที่ใส่ในเมนูนี้ก็มีอยู่หกส่วนนะครับผ่านไปแล้วห้าส่วนนะครับเด้อในส่วนของเครื่องในก็มีหกส่วนเนื้อครับอันนี้ชิ้นส่วนแรกคือตับครับผมนี่ครับเอามาเรียงแปะๆไว้ครับผมนี่เลยครับเครื่องในส่วนหลายสิได้วางแปะแล้วครับก็เลยได้เอาเนื้อมาเฮ็ดเป็นม้วนเป็นดอกไว้ถ่านะครับเนาะตับอยู่ทางร้านแต่ละมื้อก็ค่อนข้างหลายเลยครับเด้อสามารถสั่งไปเฮ็ดเป็นซอยจุเฮ็ดก้อยเฮ็ดน้ำตกเฮ็ดย่างเฮ็ดลวกจิ้มเฮ็ดจิ้มจุ่มได้เลยครับผมสั่งแยกไปได้เลยครับ ต่อมาเป็นในส่วนของหัวใจครับผมนี่แหละครับเพิ่นว่าเฮ็ดหยังให้ใส่ใจลงไปนำครับ texture ของเครื่องในแต่ละส่วนก็สิบ่คือกันเด้อครับเด้อคือจั่งตับว่าหั่นมันก็สิเป็นลึลัดๆนะครับเนาะในส่วนของหัวใจก็สิเป็นนุบๆนับๆนึบๆนะครับเนาะสิเหนียวก็บ่เหนียวสิพลอยก็บ่พลอยครับนี่ครับใส่เข้าไปผสมผสานกันไปครับอันละตอนสองตอนอันละคำสองคำครับใส่กันกินรวมๆกันแล้วมันแซ่บดีครับมันมีหลากหลาย texture กินแล้วม่วนว่าทั่วไปบ่ซ้ำซากบ่คือเก่าจักคำนะครับเนาะนี่ครับต่อมาเป็นในส่วนของไข่หลังนะครับหรือว่าไตงัวครับบางหม้องเอิ้นไข่ดันนะครับเนาะนี่ครับใส่เข้าไปนำครับผมก็เป็นได้ถึงสีสันหน้าตาประดับพร้อมเป็น texture รสสัมผัสที่แตกต่างไปนำนะครับเนาะนี่ครับเครื่องในแต่ละส่วนนี่สีสันงามเลยครับเฮ็ดประดับจานไปได้โตเลยครับไข่หลังมันก็ texture คล้ายๆตับแหละครับแต่มันแก่นกว่าครับมันแน่นกว่านะครับเนาะต่อมาเป็นในส่วนของดอกจอกนะครับเนาะใส่เข้าไปนำครับบางหม้องเอิ้นรังผึ้งนะครับเป็นชิ้นส่วนที่สิออกไปทางเหนียวกว่าหมู่อยู่ครับเป็นนึบนับนึบนับนะครับเนาะแต่ว่าก็ยำได้ครับบ่ถึงกับต้องได้คายครับผมรูปด้วยรูปร่างหน้าตาจังซี่ครับเอามาประดับจานก็เพิ่มความสวยงามอีกต่อหนึ่งนะครับเนาะต่อไปเป็นในส่วนของคะน้านะครับคะน้าครับผมก็เป็นหนึ่งในสี่ของกระเพาะงัวคือกันครับนี่ครับส่วนนี้ก็สิเป็นแบบออกเป็นแบบแก่นๆขึ้นมานะครับเนาะสิมีความกรอบนะครับ feel แบบคล้ายๆหอยเชอรี่หอยนาหอยปังอิหยังเป็นซั่นล่ะครับคันสิเว้าให้ดูนี่เนี่ยก็คือคล้ายๆเอ่อเอ็นหอยเชลล์โอตาเตะอะไรไปครับนี่เลยครับเป็นลักษณะประมาณนั้นครับนี่ครับสังเกตเบิ่งผิวสัมผัสข้างในนี่ครับใสปิ๊งเลยครับย่างก็แซ่บลวกจิ้มก็เด็ดครับผมซอยจุดิบๆจังซี่ก็จ้าบคือกันครับใกล้สิเต็มถาดแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมมาลุยกันต่อชิ้นส่วนต่อไปครับสามสิบกีบครับหรือว่าสะใบายนางหรือว่า สามพันเหลือบหรือว่าผ้าขี้ริ้วนะครับเนาะโอ้มีหลายชื่อเด้ครับเพิ่นนี่ในบรรดาเครื่องในที่เป็นสีดำไอ้ตัวเนี้ยจะพลอยกว่าหมู่แล้วครับยำไปนี่เป็นแบบพรวดพราดพรวดพราดเลยครับนี่นี่ครับเฮาก็มาหั่นเป็นแผ่นๆนะครับแล้วก็เอาสิเอามาม้วนเป็นดอกไม้คือกันนั่นแหละครับผมนี่ครับเป็นเครื่องในชิ้นส่วนเดียวครับที่นำมาม้วนนะครับเนาะประดับประดาเป็นดอกไม้สีดำๆครึมๆใส่เข้าไปในจานแล้วก็เป็นสีตัดสีตัดสันกันสวยงามครับผมแล้วก็ยังมีชิ้นส่วนของเนื้ออีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่ยังบ่ทันเอาลงครับผมก็คือในส่วนของเสือร้องไห้ครับเพิ่นนี่ถือความเย็นดนบ่ได้ครับเดี๋ยวมันสิเป็นมันด้านมันสิเป็นไขนะครับเนาะเพราะว่าภาชนะที่เฮาใส่เสิร์ฟนั้นเฮาใส่น้ำแข็งรองไว้ทางใต้นำนะครับเพื่อให้ชิ้นส่วนเนื้อส่วนอื่นๆนะครับมันสิสดดนขึ้นว่าต่อไปแต่ว่าเพิ่นนี่สิบ่ค่อยถือกันกับความเย็นปานใดครับทั้งตอนที่สดทั้งตอนที่สุกนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยได้เอาเหล้ามาหั่นใส่ไปรุ่นหมู่ครับผมเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนที่ได้รับความนิยมนะครับคันสิบ่ใส่ไปนำคนก็สิถามหาคือเก่าครับผมนี่เลยครับนุ่มๆเด้งๆมาใหม่ๆเฟียนวมๆนะครับเนาะนี่ครับคันแม่นถือความเย็นแล้วหรือว่าเก่ามาเนี่ยแล้วครับไอ้มัน เหลืองๆเนี่ยมันสิเป็นด้านๆแก่นๆนะครับมันสิเป็นคือไข่เลยแหละจับแล้วมันบ่ติงบ่ไหวบ่เป็นแล้วๆจังซี่ครับกินดิบบ่ได้แล้วครับตรงนั้นติดข้างกระเตอครับผมนี่ต้องเอาไปเฮ็ดสุกสถานเดียวนะครับเนาะ คันยังเป็นดึงดังดึงดังสิครับได้การครับผมนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานครับเมนูนี้ก็เสิร์ฟคู่กันไปครับแจ่วขมแจ่วส้มนะครับเนาะ โชยุวาซาบิกิมจิสาหร่ายยำสาหร่ายอบกรอบพร้อมนะครับเนาะนี่เลยครับก็เป็นที่มาของเมนูจุเจแปนครับผมเห็นจัดหนักจัดเต็มจังซี่ชุดนี้บ่ฮอดพันเด้อครับผมชุดนี้ทั้งชุดทั้งเซตนะครับทั้งชุดเนื้อทั้งน้ำจิ้มเครื่องเคียงต่างๆสี่ร้อยห้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องท่านผู้ชมมาฮอดร้านอยากลองลิ้มชิมรสก็สั่งได้เลยครับผมสำหรับสาขาจังหวัดอุดรนะครับอยู่ถนนนิตโยนะครับเด้ออยู่เลยปั๊มบางจากที่มีสุกี้ตีน้อยเข้ามาทางในเมืองประมาณสองร้อยเมตรครับอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทครับก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซีวิทยาลัยสันตพลครับเปิดให้บริการทุกมื้อครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับผมมาลองลิ้มชิมรสกันได้นะครับนอกไปจากนั้นเมนูนี้ก็ยังมีขายอยู่ที่สาขาจังหวัดขอนแก่นนะครับทั้งสองร้านสองสาขาครับทั้งเหล่านาดีและจอมพลครับเมนูนี้ก็มีครับผมและก็สาขาสกลนครนะครับเนาะ ขอนแก่นกับสกลขณะนี้เปิดทำการตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มนะครับเนาะเปิดให้บริการทุกมื้อเลยครับบ่มีวันหยุดครับผมสำหรับสาขาขอนแก่นนะครับ สาขาถนนเหล่านาดีนี่สิอยู่บ้านขามเจริญนะครับเด้อตำบลบ้านเป็ดครับอยู่ใกล้ๆกันกับร้านเคียงใกล้ๆตลาดพม่าครับอยู่ฝั่งเดียวกันครับอยู่ติดกับปั๊มพีทีติดกับตลอครับผม ส่วนอีกสาขาหนึ่งสิอยู่ตลาดจอมพลครับอยู่ถึงเนินตลาดเลยครับอยู่ตรงข้ามกับชิวเหล่าครับก่อนสิฮอดนายตองหมูกระทะนะครับเนาะส่วนสาขาสกลนครครับอยู่ตรงข้ามปั๊มน้ำมันปตทหลังศูนย์ราชการจังหวัดนะครับเนาะสำหรับตลาดจอมพลนี่ก็อยู่ถนนกสิกรทุ่งสร้างครับหลังศูนย์ราชการจังหวัดขอนแก่นครับก่อนถึงค่ายศรีพัชรินทร์ครับผมส่วนสาขาร้อยเอ็ด อุบลชลบุรีพิษณุโลกลาดกระบังก็สิค่อยๆทยอยบรรจุลงไปนะครับเนาะเบิ่งจากแนวโน้มเบิ่งจากคอมเมนต์พี่น้องท่านผู้ชมเนี่ยครับถ้าท่านผู้ชมต้องการก็สิจัดให้ครับผมคลิปนี้ขอบคุณหลายๆนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมจนฮอดนาทีนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจกันในทุกๆช่องทางกันด้วยครับเด้อเดี๋ยวมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญครับร้านก็สะอาดสะอาดนะครับอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยครับรองรับได้หลายครับช่วงนี้ก็ช่วงเป็นเวลาประมาณ อ่าหกโมงแลงครับลูกค้ากำลังเข้าครับสิบเอ็ดเออสิบแปดนาฬิกาครับหกโมงแลงกำลังทยอยเข้าครับเรียนเชิญด้วยครับพี่น้องท่านผู้ชมเขาง่ายเขาเที่ยงเขาแรงน้ำกันครับก็มีหม่องจอดรถจอดล่า จอดได้ทั้งหน้าจอดได้ประมาณ สิบห้าคันนะครับ ทั้งข้างก็มีอีกครับ นี่ครับทั้งข้าง ฝั่งทางนี้จอดได้ประมาณสิบคันครับ ทางนี้ก็ได้อีกประมาณ สิบห้าคันสิบหกคันครับข้างหลังก็ได้อีกประมาณยี่สิบคันครับหลายเลยครับรองรับลูกค้าสะดวกสบายครับผม นี่ครับพิกัดที่ตั้งร้านนะครับเนาะอยู่ริมถนนนิตโยครับผม นี่ครับ อยู่เลยปั๊มบางจากที่มีสุกี้ตีใหม่เข้ามาทางในเมืองประมาณสองร้อยเมตรครับผมร้านนี้อยู่ตรงข้ามกันพอดีเลยครับกับปั๊มน้ำมันปตทครับ อยู่ก่อนถึงสะพานข้ามแยกบิ๊กซี วิทยาลัยสันตพลนะครับ อยากโทรมาจองหรือสำรองจองโต๊ะสั่งอาหารเมนูล่วงหน้าสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 นะครับเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมมาจนฮอดนาทีนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจกันในทุกช่องทางกันนะครับเด้อแล้วมาพบมาพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปรุ่นคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ